อยากให้ข้าตายนะก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ นางขี้เหร่ มีวิชาต่อสู้เหรอ นางฟ้ามู่ผลักข้าทำไม อะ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 ช่วยด้วย หยุดร้องตะโกนได้แล้วหมาป่าวิ่งหนีไปหมดแล้ว นี่ข้ายังไม่ตายจริงๆโชคดีที่ฟีเฟิงมาที่ทันเวลาพอดี ทำไมมันกัดแต่ข้าเหตุใดไม่กัดนางบ้างเล่า องค์ชายน้อยข้าเห็นนางใช้วิชาต่อสู้โอ้ย นางไม่ใช่คนธรรมดานางต้องเป็นสายลับแน่ๆฆ่านางซะเถอะ พวกเจ้าทะเลาะอะไรกันอีก ปล่อยนาง พี่ใหญ่จุน เขากลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เขาเห็นข้าใช้วิชาต่อสู้ไหม คือพี่จุน เมื่อครู่นางปกป้องตนเองโดยผลักข้าเข้าไปหาฝูงหมาป่านะ ข้าถูกกัดจนตายอ่ะหือ โอ้โอ้ มือข้าเจ็บมาก ข้าจะมีพลังจิตวิญญาณหรือไม่นั้นพวกท่านต่างสามารถสัมผัสได้ ข้าเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่ข้าจะผลักเซียนอย่างท่านได้อย่างไรกัน ชีวิตมนุษย์ตัวน้อยอย่างพวกเราไร้ค่า แต่จะมาใส่ร้ายกันตามใจชอบแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ แซงทำตัวน่าสงสารตอนนี้ ข้าน่าสงสารบ้างสิ ที่แบบนี้ ใช่ว่าข้าจะทำไม่เป็นเสียเมื่อไหร่นะในเมื่อเจ้าร้ายมาก่อนอย่าหาว่าข้า ใจดำตาต่อตาฟันต่อฟัน เจ้านางคนอับปรีไม่ต้องมาแซงทำเลยนะ หมาป่าดำทมิฬฝูงนั้นน่ะลุมกัดแต่ข้านะไม่กัดเจ้าเลยมันต้องเป็นสัตว์ประหลาดเออ ไม่มีสัตว์ประหลาด มีแค่ความบังเอิญ อะไรนะ เจ้าไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ ข้าขอดูมือเจ้าหน่อยสิ แม่นางเฟิงมีกลิ่นหญ้าน้ำค้างเจ็ดราตรีอยู่ในตัว หมาป่าดำทมิฬมีความคุ้นเคยไวต่อกลิ่นนี้มาก เมื่อครู่แม่นางเฟิง ล้มลงบนหญ้าน้ำค้างเจ็ดราตรีเข้าไปดีเพราะฉะนั้นพวกมันจึงไม่กัดแม่นางเฟิง ข้าไม่เชื่อมันจะบังเอิญขนาดนี้ได้เช่นไรนางเป็นสายลับ นางนะผลักข้าไปหาฝูงหมาป่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ ข้าเตรียม หญ้าขับไล่หมาป่าล่วงหน้าแล้วโรยบนร่างกายของข้าจากนั้นนำหญ้านี้ออกมาจากแหวนวิญญาณมังกรและฟินิกซ์มาปกปิดมันไว้อีกที หากดูจากรอยเท้าที่ปรากฏอยู่ ตำแหน่งด้านหน้า ลึกและก็ตำแหน่งด้านหลังตื้นจะเห็นได้ว่าแม่นางโมรีไปหาแม่นางเฟิง และผลักแม่นางเฟิงเข้าไปในฝูงหมาป่า แค่แค่อยากทดสอบนาง ทำไมมีหมาป่าดำทมิฬมากมายขนาดนี้ เกรงว่าจะมีการต่อสู้ที่ดุเดือดอีกแล้วสิ พระราชวังมืดอีกแล้ว คนเดียวที่สามารถควบคุมฝูงหมาป่าขนาดใหญ่เช่นนี้ได้คือยู่หมิงเย่ อะไรนะ ยู่หมิงเย่สามารถควบคุมหมูฝูงหมาป่าจำนวนมากขนาดนี้พร้อมๆกันได้อย่างนั้นเหรอ นางฟ้าท่านเนี้ยถามเหมือนคนโง่ ก็ถ้าควบคุมราชาหมาป่าได้ก็สามารถใช้มันเพื่อควบคุมฝูงหมาป่าดำทมิฬทั้งหมดได้ไงล่ะ จะเริ่มโจมตีแล้วเหรอ เฟิงซุนอาจไม่มีพลังมากพอจะดูแลข้าระหว่างการต่อสู้ได้ ส่วนคนอื่นจะไม่สนใจชีวิตหรือความตายของข้าอย่างแน่นอน ตอนนี้ข้าไม่มีพลังจิตวิญญาณ ข้าคิดว่าแค่อาศัยฝีเท้าทักษะทางกายภาพ เกรงว่าจะไม่สามารถอยู่รอดได้นาน ดูเหมือนจะต้องเอาของที่เตรียมไว้ออกมาแล้วล่ะ แต่ก็ต้องระวังอย่าให้เขาพบพิรุธ ไป ไป หมาป่าอยู่ทั่วทั้งภูเขาและที่ราบแล้วจะไปไหนได้